ช่วงอุ่นไอรักบ้านซุปตา สนับสนุนโดย Dumex Go Plus Advanced Nutri
โหเติมเต็มคะนี่เรื่องอะไรนี่ใครคะ เติมเต็มคุณแม่อุ้มเติมเต็มอยู่สักวันเติมเต็มจะโต
นิทาน นอกจากจะช่วยให้เด็กๆได้เพลิดเพลินแล้ว ยังช่วยพัฒนาทักษะทางภาษาและจินตนาการได้อีกด้วยนะคะ เหมือนคุณกีตาร์ศิริพิษวิมลโนดซึ่งเธอจะมาแนะนำวิธีการดูแลลูกให้มีความสุข และเก่งพร้อมรอบด้าน ผ่านการเล่านิทานและเล่นบทบาทสมมุติมาฝากค่ะ
เติมเต็มอยากทำหมวกเจ้าชายไหมลูก ทำหมวกเจ้าชายอันหนึ่งแล้วหมวกเจ้าหญิงเติมเต็มจะทำให้ใครครับ
คุณแม่
คุณแม่ ต้าชอบทำงานประดิษฐ์กับลูกค่ะกิจกรรมนี้นะคะนอกจากเด็กๆเนี่ยจะได้บริหารกล้ามเนื้อมือในการหยิบจับกระดาษทากาวระบายสีแล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างเซลล์สมองของเด็กให้แตกกิ่งก้านมากขึ้นด้วยค่ะ เติมเต็มโตขึ้นเติมเต็มก็จะต้องเป็นเจ้าชายที่แข็งแรงใช่ไหมคะก็จะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เรื่องโภชนาการของลูกเนี่ยเราก็ละเลยไม่ได้เลยค่ะต้องทานอาหารให้หลากหลายแล้วก็ครบถ้วนที่สำคัญเนี่ยนะคะต้ามักจะให้เติมเต็มดื่มนมเป็นประจำค่ะเพราะในนมนั้นเนี่ยมีสารอาหารสำคัญมากมายเช่น ดี เอช เอ โอเมก้าสาม หก เก้า แคลเซียมและใยอาหารอีกด้วยค่ะ
คนเราจะฉลาดไม่ได้เลย ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ อันนี้ต้องเน้นห้าหมู่โอเมก้าสาม หก เก้านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องกินนะครับ ไม่กินไม่ได้นะครับ ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องกินเข้าไปครับ นี้สารอาหารที่พบว่าขาดแล้วทำให้ไม่ฉลาดคือ ธาตุเหล็กครับ อีกตัวหนึ่งที่ต้องเน้นก็คือเด็กไทยนั้นกินใยอาหารน้อยมากนะครับ ใยอาหารหรือพรีไบโอติกนั้นครับ ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์สุขภาพในลำไส้ทำให้ลำไส้นั้นแข็งแรงและสร้างภูมิต้านทานครับ เพราะฉะนั้นการกินนมนะครับ ควรจะเน้นเรื่องของใยอาหารในนม กอสและ แอล ซี ฟอสด้วยนะครับ เลี้ยงลูกสมัยนี้นะครับ ฉลาดอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องเก่งพร้อมรอบด้านนะครับ
การเล่นบทบาทสมมุติจะช่วยให้ลูกน้อยมีจินตนาการที่ดี มีวุฒิภาวะในการเข้าสังคมกับผู้อื่น คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมหาเวลาว่างมาเล่นบทบาทสมมุติกับลูกบ้างนะคะ